สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอบ้านม่วง ชื่อว่าแก่งเต่า คือ แก่งเต่าบ้านดงหม้อทอง ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปชมบรรยากาศ ฮอดบ้านดงหม้อทองนะครับ มีป้ายบอกทางนะครับ เขียนว่า แก่งเต่านะครับ แก่งเต่า พี่น้องครับ เฮาเดินทาง มา ตามเส้นทาง ตามป้ายบอกทางนะครับ เส้นทางไปแก่งเต่า นะครับ สภาพถนน ส่วนหนึ่งเป็นคอนกรีต ส่วนหนึ่งเป็นถนนลูกรัง ซึ่งเป็น ถนนธรรมชาตินะครับ ถนนธรรมชาตินะครับ นี่คือบรรยากาศทาง ไปแก่งเต่านะครับ อ้าว เฮามาติดตามกันนะครับ ระยะทางประมาณ 6 กิโลครับ 20 เมตรครับ จากหน้าโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง นะครับ สภาพถนนหนทางเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เฮาเดินทางมาใกล้สิฮอด แก่งเต่าแล้ว อีกนิดเดียวนะครับ ก็สิได้เห็น สถานที่จริง ว่าแก่งเต่า มีความสวยงามส่ำใด สักครู่ครับ ติดตามชมนะครับ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว อีกจักหน่อยก็สิฮอดแล้วนะครับ อดใจรอสักครู่ ติดตามตอนต่อไป ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เดินทางมา จักฮอดไสนะครับ มี สองแยกนะครับ มีสองแยก ยับไปเบิ่งนู่นนะ คือบ่เห็นป้าย มีป้ายบ่ ตอนนี้เฮามาฮอด สองแยกนะครับ แก่งเต่า อ๋อ มีป้ายบอกทางพอดีนะครับ ทางขวามือ ป้ายบอกทางแก่งเต่านะครับ เอาเลี้ยวขวาไป นะครับ นี่ตามธรรมชาติสุดๆ นะครับ สภาพธรรมชาติภูมิประเทศ อากาศดี มาฮอดแล้วพี่น้องครับ นี่คือเป็น แก่งเต่า มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่ง บรรยากาศ นะครับ ในช่วง เทศกาลสงกรานต์สิมีลูกหลานเยาวชน นะครับ มีร้านค้า มาให้บริการกับ นักท่องเที่ยว พี่น้องลูกหลานเยาวชนใน พื้นที่นะครับนี่คือเป็น บรรยากาศบริเวณ แก่งเต่านะครับ นี่ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มาฮอด แก่งเต่าแล้วครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศโดยรอบ นะครับ ของ แก่งเต่าซึ่งพี่น้องสิสังเกตเห็น ภาพที่พี่น้องเห็น อยู่ในขณะนี้คือเป็นรูปเต่านะครับเป็นรูปเต่า นะครับคือบ่ครับพี่น้องครับนี่คือ ที่มาของ แหล่งท่องเที่ยว ที่ให้ชื่อว่าแก่งเต่า นะครับซึ่งเป็นการเกิดขึ้น จากธรรมชาติ นะครับ เกิด เป็นรูปเต่า อยู่กลางแม่น้ำสงครามนะครับนี่ครับ บรรยากาศโดยรอบเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ นี่ เราลงไปติดตาม ชมบรรยากาศ ด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สวัสดีครับ ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ แบบ ธรรมชาติแบบสดๆอยู่ที่ แก่งเต่าบ้านดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเดี๋ยวสิ ให้ท่านผู้ชม นะครับ ได้ รับฟังนะครับ ที่ไปที่มาของ แก่งเต่าแห่งนี้ครับพี่น้องครับเชิญ เบิ่ง ภาพรอบๆ ครับพี่น้องเห็น ภาพแวดล้อมของ บรรยากาศแก่งเต่า สิสังเกตเห็นได้ว่า มีลูกหลาน เยาวชน นักเรียน มาเล่นน้ำคลายร้อน ในช่วงเดือนเมษาซึ่งเป็นช่วงปิดเทอม นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ลูกหลาน นะครับ เวลา ปิดเทอมนะครับ ปิดเทอม แล้วหน้าร้อนนะครับสิลงมาอาบน้ำคลายร้อนจังซี่นะครับ ภาพเต่าที่ท่านผู้ชมได้เห็นคือ เป็นเต่าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เป็นรูปเต่าที่ เกิดขึ้นโดยบ่ได้ มีไผมาเฮ็ดนะครับ เป็น รูปเต่าที่เกิดขึ้นอยู่กลางแม่น้ำสงคราม นะครับ โดยธรรมชาติบ่ได้เติมแต่งบ่ได้เฮ็ดเอานะครับ เป็นการ เกิดขึ้นเองโดย บ่มีไผมาปั้น มาแต่ง นะครับ เป็นรูปเต่าที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เป็นภาพ เต่างามๆนะครับ เนี่ยเวลาลูกหลานปิดเทอมนะครับ ลูกหลานฮ้อนนักเรียนก็สิมาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวสิเห็นเด็กน้อยนะครับก็สิโดดลงจากเตานะครับ กล้องจับไปที่การกระโดด ตีลังกาเลย นะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศงามๆจังซี่เลยนะครับเนี่ยครับเห็นบ่ครับ นี่นะครับ นี่ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ สิได้พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบรรยากาศโดยรอบ ของแก่งเต่านะครับ ซึ่ง ช่วงหน้าร้อนนะครับสิมี ลูกหลาน นะครับ ลงมาผ่อนคลาย นะครับ อาบน้ำ นะครับคลายร้อน นะครับ สิมีเป็นกลุ่มๆนะครับ ซึ่งมี นักเรียน เยาวชนที่ปิดเทอม นะครับสิมาเป็นกลุ่มๆนะครับ มา เที่ยวชม บรรยากาศแก่งเต่า และมาอาบน้ำคลายร้อนนะครับ เบิ่งนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ มาครับพี่น้องครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ ครับน้ำสีเย็นสบายนะครับ น้ำสีออกเป็นสีเขียวจักหน่อยนะครับ น้ำสะอาดสวยเขียวขจีนะครับพี่น้องครับ นี่ สิมีกลุ่มคลายเครียด กลุ่มกันเป็นกลุ่มๆนะครับซึ่ง บรรยากาศ โดยธรรมชาติหา แบบนี้ยากนะครับ นี่ นะครับ นี่อยู่ กลางแม่น้ำสงครามนะครับสิเป็น ก้อนหินนะครับเป็นก้อนหิน หินดานนะครับ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติอยู่กลางแม่น้ำสงครามนะครับ นี่ หน้าแล้งสิสามารถย่างข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เย็นบ่ล่ะ น้ำเย็นดีบ่ ฮะ โอ้ น้ำใสดีเนาะ น้ำใสดีขนาดเลย โอ้รายการ นะครับบรรยากาศโดยรอบเป็นสีนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือเป็นบรรยากาศโดยรอบที่ได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่นะครับลูกหลานนักเรียน ช่วงปิดเทอม หรือครอบครัวที่ ว่างเว้นจาก ภารกิจต่างๆนะครับสิพาลูกพาหลาน มาเล่นน้ำ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงท้ายของรายการ ขอฝาก ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องชยันต์บ้านม่วง คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ